ในคลิปนี้เราจะเอาทีวีแมน ยังยังยังแป๊บหนึ่งนะลืมลืมเปลี่ยน เออ อ่ะ นี่ไงทีวีแมน ในวิดีโอนี้เราจะเอาทีวีแมนไปเกรียน เอฟ ซี นะครับอย่างน้อยเนี่ยหมดสิบห้าคนที่เราสุ่มไปมันก็ต้องมีเจอ เอฟ ซี กันบ้างนะครับผมโดยเราจะมาทักทาย เอฟ ซี นะครับด้วยบทบาท เราจะทักทาย เอฟ ซี นะครับด้วยบทบาทตัวแฝงนะครับผมและโดยบทบาทที่เราจะไปเล่นในวันนี้ก็คือ spy โอเคมีใครกันเอ่ยจะโชคดีที่จะได้เจอเรา หวังว่าคงจะไม่โดนด่าเหมือนคลิปที่แล้วนะ คนยังไม่ครบหรอ เราเข้ามาเป็นคนที่เก้านะครับ
ทีทีวี
อ่ามีคนแซวแล้วแล้วใครเอาสีแดงเราไว้นี่ ไม่เป็นไรสีทองอาจจะทดแทนได้อยู่ ดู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 
บักทีวีแมน
นักสืบฟ้านักสืบฟ้าจะจับทีวีแมนได้เปล่า
กลัวแล้วจ้ะ
อีกสิวิเจอกันครับไอ้น้อง อืมได้แฝงตามใจอยาก
ว้าว สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
เออ spy ต้องเกียนหน่อยด้วยสมุดจดบันทึก มันมีความอันตรายแฝงอยู่ข้างในด้วย เราเก็บตัวอย่างสี สีนี้ไว้นะ สีชมพูมา ตอนนี้ห้องถูกปิดนะไปไม่ได้ เรามาเล่นฝั่งขวาดีกว่า โอ้นานมากนะ ห้องเก็บไวน์โอ้โหวาดยันสามวะสามยันเดียว เออทำอะไรดีนะ อ่ะปิดไฟแล้วกัน ปลอมตัวเป็นสีไอ้นี่ จากนั้นก็ปาดครับวิ่งหนีฮะวิ่งหนีครับงงงง งงงงงงเจอเจอเจอร่างตัวเองครับเจอร่างตัวเอง อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเราตกใจมากเลยสีม่วง โอเคตอนนี้ก็ มีเป็นอัปเดตใหม่นะเนี่ยตอนแรกคือ ยังไม่มีประตูนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีละ อีกประมาณห้าวิ ปลอมตัวหน่อยนะครับ กูจะปาดอยู่แล้วเชียว Nope. อีกนิดเดียวนะเว้ย สีน้ำตาลเป็นคน report ไหนมีใครพูดอะไรบ้าง
กดทำเพื่อ
เออใช่กดทำเพื่อใช่กดทำเพื่อ
กดทำเพื่อ มันมีหมอกดทำเพื่อ
เออ
ฮะ
ตายฟรีเลยเห็นไหม
เราเพื่อไม่เพื่อ
เอ่อตาตานี้ผมเป็นหมอนะครับ
เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่สตาร์สตาร์สตาร์คุณผิดคุณผิด
กินไปขี้ไปเม็ดดำจะน้อง
ผมไม่ได้ดู
ผมกำลังจะไปชุบเลยอ่ะ เอาไว้ ไว้กูไปแล้ว
ไอเจบอกว่ากลับไป
อ่ะปิดหูฟังแม่งเลย ไอ้สีขาวเข้ามาและคือโยนเกมนะครับแล้วก็ไม่โหวตด้วยนะครับ เราพอจะคิดแผนร้ายออกได้แล้ว ไม่ต้องสืบครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ เอ่อ สีขาว หาสีขาวแป๊บ ถ้าเจอสีขาวเมื่อไหร่เราจะกัดเลยครับ จะปาดแบบเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ ประตูมันปิดอ่ะ อุ้ย มีคนโผล่ออกมาด้วย อ๋อ นี่ไงมาได้แล้ว อืม
เอ
สวัสดีครับแมวกังฟู
ไปดิ
แมวกังฟูนาย
จะฆ่าใคร
นาย นายเป็นบทอะไรแมวกังฟู แมว แมวกังฟู นาย นายเป็นบทอะไรเพื่อน โอ้โห แล้วกดไม่หยุด อะไรวะนี่ เอาสีเหลืองไปเลยครับ สีเหลืองไปเลย ไม่มีข้อมูลแต่ว่ากด ปาปาโหวตสีเหลืองออกไปเลยครับ ก่อกวนทีมอื่นๆ เป็นแผนการหนึ่งของแฝงนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่ามาดราม่าโหวตเลยครับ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  มันต้องอย่างนี้ บายบายนะ แช่น้ำกรดไปเลย ทีหลังนะน้องอย่าไปกดปุ่มมั่วนะ มันอาจจะทำให้น้องเนี่ยได้จุ่มอะไรโดยที่น้องไม่รู้ตัวก็ได้นะ จุ่มน้ำเขียวไปเมื่อกี้ เอาเป็นว่าเราจะต้องไปห้องด้านขวา ห้องด้านขวารู้สึกว่าจะมีกลิ่นตุ่ๆแถวๆนี้ นั่นไง อยากฆ่าไอ้สีขาวอะหวัดดีเพื่อนไปด้วยหน่อย เงียนเงียนเงียนสไลด์ไป นี่ไงที่น่าหลงไหล ปิดไฟก่อนมันนึงนะ ไปข้างล่างครับ นี่สีส้มต่อหน้าต่อตา ไวท์แจ็คสีซึ่งเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นสีเขียวนะครับ วิ่งตามผม เอ้ย อะไรวะนี่ โอเคนะ น่าจะได้เรื่องแล้วแหละ
สีส้มเป็น
ฮะ สีทองอะไรทองอยู่คนละที่ครับ ผมยังไม่เห็นคุณเลย ตาตานี้มี spy นะครับ เอ่อตาตานี้มี spy นะ
เขาบอกว่า
มันมีคนก๊อปสีผมไปแล้วก็มันไปปาด กูโดนออกเฉยเลย
เอามีไว้ทำไมวะ
กูเกมเลยนะ หัวทีวีเนี่ยต้องมีคนติดตามประมาณหนึ่งแสนนะครับ ถึงจะได้รับมันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีก็จะเป็นแค่คนดังฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้แน่นอนว่าเรากำลังถูกเพ่งเล็งจากใครสักใครสักคนอยู่นะ โอเค เฮ้ย มีคนเปิดไฟ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะบั๊ก บั๊กอะไรสักอย่างหรือเปล่า หลบก่อนนะ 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 อย่านะ โอเค เรารอดละ เฮ้ย ตามทำไมเนี่ย เฮ้ย อย่าตามดิ อย่าตามดิ
โอ้โห
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี พี่ครับ เอฟ ซี พี่ครับ
เอ้ย
พี่พี่พี่ พี่
เอฟ ซี ครับเอฟ
อะไรเนี่ยพี่จะมารีวิวนักหุ่นเชิดแล้วพวกเองมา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 เดินตามพี่ทำไมเนี่ยไปไปอู้ไปนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันไม่เนียน
ซี
พวกเองไม่กลัวโดนพี่เชิดเหรอ
เจอคนดังครับ
ไม่กลัวโดนพี่เชิดเหรอฮะ
เชียดใครอ่ะ โหวตพี่นะ
พี่จะเชิดไง เออพี่เชิดนะแบบ เออถ้าน้องแบบ
ตูมี
เดินตามตูดพี่เงี้ยพี่พี่เชิดนะ
โอเค
อย่านะ อย่านะตายแน่นะ
เออพวกเองรู้จักพี่อ่ะพี่ก็ทำคลิปยากอะดิใช่ไหม เดี๋ยว
สีขาวเป็นฆาตกรเพื่อนสีขาวเป็นฆาตกร
อ่ะเอางี้ดีกว่า เออคืองี้ไปน้องคือเอางี้เองโหวตพี่ไม่ดีกว่าพี่จะไปหาเล่นตามใหม่เพราะว่าแบบมีแต่พวกเองรู้จักพี่กันไปหมดแล้วไงพี่จะทำคลิปตัวแฝงแต่พี่ก็ทำไม่ได้เพราะพวกเองรู้จักพี่แล้วเองรู้จักบทบาทพี่แล้วเว้ย
มาดิ เลยเว้ย
เพราะฉะนั้นเองโหวตพี่มาเฮ้อะพี่พี่จะได้ไปแบบไปหาเล่นตาใหม่อ่ะมันอัดคลิปไม่ได้แล้วอ่ะพวกเองแบบเดินตามพี่ตลอดเลยอ่ะ
ไม่รู้จัก พี่พี่เป็นตัวอะไรโดผมค่ะ เพราะผมเป็นแจ็ค
ก็เชือดหุ่นไงแดงนะเชือดหุ่น
นั่นไงขายบทกูแล้วไง
บอกบทฆาตกรหน่อยครับพี่
อะไรก็ก็ก็สิ
ไปพี่
แปลกๆมีกลิ่นตุ่ๆหรือ
ตัวไหน
เองกดเอง
เปล่า
เออกด
อืม
อาหารโจ๊กเจอร์โจ๊ก
อืม
อ้าวหลอกลวงอ่ะ
เจอร์
บ๊ายบายครับพี่
ลงท่อกระทะ
ที่ไม่เจอคนดังเขาเขาถ่ายคลิป
โอ้
แล้วเขาถ่ายคลิป
คนดัง
คลิปโจ๊กเกอร์ก็พอไปได้อยู่นี่หว่า
พี่แดงบอกว่า
โอ้หลอกลวง
โอ้โห
โอ้โห
เล่นทั้งในนอกเกมแล้วในเกม